คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet 711 เกม Wild West Gold นะครับมา ลุยสิ ตืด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  งบ 24K ไม้แรก 4,000 ละกันไป โอ้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดหลังจากไม่ใช่ จะเรียกว่าได้พักผ่อนเต็มที่นะครับเสียงเสริงอะไรก็เริ่มน่าจะมาแล้ว วันไลท์นี่คือแบบโอ้จะตาย โอ้โหวายอย่างสวย อย่าบอกว่าไม่มีดาว อย่าบอกฉันว่าเธอจะไม่มา อย่าบอกฉันว่าเธอจะไม่มา เอาดิเอาดิ เอาดิครับเอาดิครับวายลงตรงนี้ เฮือ สองรอบ โอ้ย มันจะเสียดายวายนะถ้าไม่มา เอ้ยมาเหอะ นะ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  เอ้ยมาเออเขายังชั่ว อีกดวงด้วย เกือบ ไม้เดียวแตกแยกเลิกครับ รู้สึกร่างกายสดชื่นมาก ไม่ดื่มด้วย นอนอย่างเดียว โหแต่มันชนะแค่3แถววะแถว4ไม่มาตอนไลฟ์แม่งก็อย่างเงี้ยแถว4ก็ไม่มาสักที เอ้ยแต่ดอกนี้สวยดิ นี่แค่ superb เหรอแต่ก็บวกนะเหลือกี่รอบ2รอบครับกำนันมาหน่อยดิ ไม่จัดกำนันให้หน่อยวะ กำนันดอกนี้เลิกเลย ไม่ได้ แต่ก็เส้นเซอยู่ว่าล่าบวกมา 5,300 อะครับ พี่กำนันจัดให้ว่ะ ตอนไลฟ์ก็รอดจากพี่กำนันนี่แหละมาขอบวกสักไม้พี่กำนันเลิกเลย มาละหนึ่งครับผม มาละหนึ่งครับผม 2 3อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง ตอนนี้ต้องการดาวครับ ดาวมา ดาวมา โอ้ยวายไม่ลง วายแถวสี่ว่าไง วายแถวสี่แม่งหายากจริงๆ3รอบสุดท้าย ดาวเธอโอ้โหวายมาแล้วอะ ดาวเธอ รอบสุดท้ายแล้วนะ จึ๊ก ไม่มีดาวเลยว่ะ แต่ก็ยังดีครับเจ็บไม่เยอะยังบวกอยู่นะ 6,000 แล้วกัน ไป ในกลุ่มคนหนึ่งก็จะมี คนที่เล่นค่าย PP บ่อยๆนะครับคุณเจตเตอร์แล้ว ผมแอบไปส่องดูอยู่ เดี๋ยวก็เอาเจมโบนัสซ่ามาอวดเดี๋ยวก็เอา กำนันมาอวดเห็นแล้วกิเลสมันขึ้น แต่จังหวะนี้น่าจะ400เอ๊ะน่าจะ600แน่เลย วายเงียบเลย เรียบร้อยดี <coughs> เข้าเนื้อสิครับรออะไร สบายใจเลิกแต่แรกก็จบ สบายใจ600พาขึ้นเลยดิคราวนี้ พาขึ้นเลย 7,500 ไปครับ โอ้ วายกันเลยอีก มาพร้อมดาวสวย ดวง10 รอบขอวายแน่นๆครับ มาอย่าทำแบบนี้ พี่จะขึ้นนะน้อง ไปแถว4แถวนี้มากันเพียบ โอ้แถว2ตรงนี้เลยครับ ไม่ใช่ละ เรียบร้อยนอนนานอีกแล้วกู เฮ้ย ชีวิต บัดซบ โอ้ ใส่ไปหมดแม็ก พาขึ้นเฉย อย่างวะ ไม่เห็นวายสักตัว2 รอบผ่านไป โอ้ โอ้มาเถอะครับดาวอะมาเถอะครับ เฮ้ยไม่เห็นดาวสักดวงเลย โอ้โหแม่งไม่มีดาวสักดวง เฮ้ย ไม่เข็ดไม่จำได้แล้วไม่เลิกเนี่ยไม่เข็ดไม่จำ จะลงก็ไม่ลงวายสองตัวข้างบน เอาวายมาเอาดาวมา โอ้ เอ้ยจบแบบนี้ได้ไงวะ อีกดวงครับ โอ้เรียบร้อย แตกไม้แรก แล้วเราก็ไม่เลิกไง ยับดีทีเนี้ย ไปขี้ ไป อย่าหาทำนะครับเห็นผมเป็นตัวอย่างแล้วนะ ว่ามันยับเยินขนาดไหน โอ้ บวกอยู่ดีๆ ปีเกมมา เรียบร้อย อยากตบกระโหลกตัวเองจริงว่ะ ตามนี้ครับแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ